นะคะ
รวมไปถึงรางวัลอื่นๆ ก็จะมีโล่นะครับโล่รางวัลจากทางสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยกระทรวงวัฒนธรรมด้วย
ใช่แล้วค่ะตอนนี้หลังจากชมศิลปินรุ่นพี่กันไปแล้วนะคะตอนนี้คงจะมาถึงช่วงที่ทุกๆท่านรอคอยนะคะ
นะครับ
เป็นช่วงของการประกวดแล้วสิ
ถูกครับแคนดี้วงแรกครับที่จะมาประเดิมการประกวดวงดนตรีในวันนี้นะครับ เป็นวงมาจากทางภาคเหนือ
เจ้า
เจ้า
ตอนนี้น้องๆนะคะพร้อมกันอยู่แล้วข้างล่างพร้อมกันหรือยังไม่ทราบพร้อมไหมยังคะข้างล่างขอเสียงดังๆเลยแล้ว แสดงว่าพร้อมแล้วนะคะงั้นเราไปกันเลยค่ะกับวงดนตรีวงแรกนี้นะคะที่จะมาจากโรงเรียนโปลิเทคนิคลานนาเจียงใหม่เจ้าขอเสียงปรบมือดังๆค่ะ
เพราะคุณผู้ฟัง เท่านั้นยิ่งใหญ่ ช่วยเป็นแรงใจ ให้ ผม ดัง มา ขอกราบ ขอบคุณ ที่ได้รับไออุ่น การุณจากแฟนเพลง ผมแสนชื่นใจ หายวังเวง เมื่อแฟนเพลงให้กำลังใจ น้ำใจ ไมตรี จากแฟนเพลงทุกที่ปราณี หลั่งไหล ผมขอ ฝากน้ำยอดรักเอาไว้ โปรดเป็นแรงใจ อย่างนี้เรื่อยไป ขออยู่คู่แฟนเพลงไม่เคยคิดว่าเก่ง หรือดังกว่าใครใคร เพราะคุณผู้ฟังเท่านั้นยิ่งใหญ่ ช่วยเป็นแรงใจให้ผมดังมา ขอองค์เท วา สถิตฟ้าฟ้ายิ่งใหญ่ คุ้มภัยให้ท่านเถิดนา ขอจงเชื่อใจ ไว้เถิดว่าตราบชั่วชีวา ไม่ลืม แฟน เพลง ขออยู่ คู่แฟนเพลง ไม่เคยคิดว่าเก่ง หรือดังกว่าใครใคร เพราะคุณผู้ฟัง เท่านั้นยิ่งใหญ่ ช่วยเป็นแรงใจให้ผมดังมา ขอ องค์ เทวา สถิตฟ้าฟ้ายิ่งใหญ่ คุ้มภัยให้ท่านเถิดนา ขอจงเชื่อใจ ไว้เถิดว่า ตราบชั่วชีวา ไม่ลืม แฟน เพลง
นายชัยนรงค์ผิวบาง และต่อจากนี้ไปทุกท่านจะได้พบกับความสนุกสนาน ตื่นเต้นเร้าใจไปกับวงดนตรีลูกทุ่งโปลิที่ได้สรรสร้างผลงานเพลงตามแนวพระราชดำริที่เกี่ยวกับการประหยัดอดออมรู้จักกินรู้จักใช้ ถ่ายทอดโดยนายเอกชัยธรรมวงศ์กับผลงานเพลงที่มีชื่อว่าชีวิตพอเพียง
ออมอดออมอดออมรู้ถนอมเรื่องกินเรื่องใช้ ไม่ว่าจะทำอะไร คิดก่อนใช้จะได้ไม่ตรกตรองยากดีมีจนเช่นไร แก้กันได้ถ้ารู้จักออม รู้ปลูกรู้สร้างรู้ถนอมประหยัดอดออมไม่ยอมให้จนเป็นพอ แก้จนแก้จนแก้จนพวกเราทุกคนแก้จนกันได้ พี่น้องเราคนไทยถ้ารู้จักใช้จะได้ไม่จนและนอ บัญชีมีไว้ให้ทำ ช่วยตอกย้ำว่าทำตามรอยพ่อ ทุกคนหากรู้จักพอทำตามรอยพ่อก็เพียงพอพองาม เก็บเงินเก็บเงินเก็บเงินอย่าใช้ให้เพลินจนเงินเราหมด ใช้จ่ายแล้วก็ต้องจบไม่มีอดและไม่มีจนให้บ่นซ้ำสุขใจทุกคนสุขใจ พวกเราทำได้ถ้าตั้งใจทำ ช่วยชาติพัฒนาเลิศล้ำมาเป็นผู้นำเศรษฐกิจพอเพียง เก็บเงินเก็บเงินเก็บเงินอย่าใช้ให้เพลินจนเงินเราหมด ใช้จ่ายแล้วก็ต้องจบไม่มีอดและไม่มีจนให้บ่นซ้ำ สุขใจทุกคนสุขใจพวกเราทำได้ถ้าตั้งใจทำ ช่วยชาติพัฒนาเลิศล้ำมาเป็นผู้นำเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นผู้นำเศรษฐกิจพอเพียง